สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในวันนี้แอดก็ได้นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคย ซึ่งจะลงแนวทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะคะ ก็คือ อี พี ที่ สิบเจ็ด และ อี พี ที่ สิบแปด นะ สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แนวทางแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วจะเรียงตามนั้นเนาะ อ่า เริ่มเลยนะคะก็จะเป็นทางของแอดอานุชเรนแจ้ง ซึ่งได้มาแบ่งปันสองฉบับนะคะ แนวทางของอยากเห็นคนถูกหวย แนวทางของแอดสุย แนวทางของฝันเป็นจริง แนวทางของ ไอ้ไข่ให้โชค แนวทางของแอดอโน แนวทางของแอดเนนแก้วเพิ่มเติมมาเป็นทางล่างนะคะ แนวทางเลขดับล่างแอดอาร์นเรนแจ้ง แล้วก็ปิดท้ายที่ทางเลขดับแอดโชยุนะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลยนะคะ เริ่มที่ในทางของแอดอาร์นเรนแจ้งนะสาวเราเจ้านี้ได้มาแบ่งปันสองฉบับ ฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนั้นนะคะ ก็จะเป็นในทางเลขวิ่งล่าง งวดนี้นะคะให้วิ่งล่างอยู่ที่สี่กับเก้านั่นเองนะอ่าและฉบับที่สองฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นทางชุดสองตัวล่างนะคะ ก็จะมี ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หนึ่ง แปด หก แปด ศูนย์ ห้า สอง และ ศูนย์ สอง นะคะ เจ้านี้หายหน้าหายตากันเป็นล้านเลยเนาะสำหรับทางเลขวิ่งแล้วก็ชุดสองตัวอ่ะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะแอดอาร์นเรียนแจ้งนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของอยากเห็นคนถูกหวยนะคะอ่าในงวดนี้ได้มาเป็นแนวทางบนและล่างนะคะ ในทางบนก็จะมี สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด และ สี่ แปด ส่วนในทางล่างนะคะได้มาก็จะมี หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า นะคะ งวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหมสำหรับทางของอยากเห็นคนถูกหวยนะคะ ต่อไปนะก็จะเป็นทางของแอดสุยนะงวดที่แล้วนั้นสุยไปคือไม่เข้าเนาะในงวดนี้ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ได้มาก็แบ่งปันกันต่อไป สำหรับในงวดนี้นะคะแอดสวยให้มาก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด และ ห้า เจ็ด นะ งวดนี้มาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าไหมแอดสวยนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหน แนวทางของฝันเป็นจริง ซึ่งแอดได้มาเป็นแนวทางชุดสองตัวหรือเลขท้ายสองตัวนะ ให้มาคือ สอง เจ็ด หก สี่ หก เก้า หน้ามาคือ สอง เจ็ด กับ หก เก้า นะคะ ท่านใดนะคะที่รอแนวทางที่เป็นชุด สาม ตัว สอง ตัวแอดยังไม่ได้มานะ ถ้าได้มาอย่างไรจะลงให้เพิ่มเติมนะคะ อันนี้เอาเลขท้ายสองตัวกันไปก่อนนะคะฝันเป็นจริงนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ซึ่งเจ้านี้ก็ได้มาเป็นแนวทางชุดเลขท้ายสองตัวเช่นกันนะคะอ่ะก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง และ สองสอง ระวังมาเบิ้ลสอง อ่ะระวังเบิ้ลสองสองนะคะ แล้วก็ สองสี่ด้วยนะคะอืมงวดนี้นะคะก็ลุ้นกันนะคะว่าไอ้ไข่ให้โชคจะเข้าไหม อันนี้เป็นชุดเลขท้ายสองตัวหรือสองตัวล่างนั่นเองนะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ ถ้าได้มาที่เป็นชุดสามตัวนะคะ แอดก็จะลงให้เพิ่มเติมนะ ต่อไปนะก็จะเป็นแนวทางของใครแนวทางของแอดอโนนะคะสำหรับในงวดนี้ให้วิ่งรูดอยู่ที่เก้าให้สองตัวและสามตัวมานะคะก็จะมี เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด สองเก้าสองเน้นสองตัวเน้นๆเลยนะคะก็คือเก้าสองนะแล้วก็ให้กันที่เก้าสามนั่นเองนะคะงวดนี้ก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าหรือเปล่านะคะเจ้านี้นะคะแอดอโนนะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทางของท่านไหนแนวทางของ แอดเน้นแก้วเพิ่มเติมมาเป็นแนวทางล่างตรงนะคะงวดนี้นะคะชุดส่งตัวล่างนะคะเด่นที่ ศูนย์ ห้า เจ็ด ห้า เก้า สาม เก้า ห้า และ เก้า แปด ส่วนสองตัวรองนะคะก็จะมี ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ และ เก้า สี่ นะเจ้านี้นะคะต้องบอกว่าแอดลงให้ไปหลายฉบับแล้วนะคะฉบับนี้น่าจะเป็นฉบับที่น่าจะเป็นฉบับที่สามเนาะอืม ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวทาง เลขดับเริ่มที่แนวทางเลขดับล่างแอดอาร์นเรียนแจ้งนะคะงวดที่แล้วนั้นดับล่างตรงๆนั้นผ่านไหมผ่านนะคะสำหรับในงวดนี้แอดอาร์นเรียนแจ้งให้มาดับล่างตรงๆนะคะก็จะมีหนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า ห้า สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า สาม สี่ สี่ สาม เจ็ด แปด แปด เจ็ด หก สาม สาม หก ห้า สี่ สี่ ห้า และ สี่ หก หก สี่ นะคะย้ำนะคะว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะเขากลับให้เรียบร้อยนะคะสำหรับแนวทางเลขดับล่างแอดอาร์เนนแจ้งนี้นะคะแคปหน้าจอไปท่านใดนะคะที่รอเลขดับเจ้านี้นะคะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดโชยุซึ่งได้มาแบ่งปันสี่ฉบับนะฉบับแรกฝั่งซ้ายมือแอดนะคะก็จะเป็นทางรับกินส่งตะบนนะคะในงวดนี้ให้รับกินส่งตะบนอยู่ที่ ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด และ ห้า เก้า นะคะรับกินตรงๆเท่านั้นนะอ่าต่อมาฉบับที่สองเป็นแนวทางรับกินส่งตัวล่างนะคะเมื่อที่แล้วก็ลงให้อยู่ก็ผ่านเนาะ ในงวดนี้นะคะแอดโชยุให้รับกินสองตัวล่างอยู่ที่ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด และ สี่เก้า นะคะ รับกินตรงๆเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับกินบนหรือรับกินล่างนะคะสำหรับทางเลขดับแอดโชยุนี้นะต่อไปนะคะเรามาดูฉบับที่สามฝั่งซ้ายมือแอดนั้นนะคะ ก็จะเป็นทางเลขดับนินจานั่นเองนะคะ เป็นดับบนแล้วก็ดับล่างนะ เรามาดูนะคะ ดับล่างให้มาก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สอง แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ ห้า สอง สาม เจ็ด แปด ห้า หก เก้า หก ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เจ็ด แปด เจ็ด สาม สี่ และ หนึ่ง สี่ นะคะ แคปหน้าจอไปก่อนก็ได้เนาะ ต่อมาเป็นดับบนนะคะ ก็จะมี แปด ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม ห้า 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 สาม ศูนย์ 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 แปด เจ็ด หนึ่ง สอง หก หก สอง หก แปด เก้า เจ็ด เก้า เก้า สาม ห้า สี่ สอง สาม เก้า และ สี่ สี่ นะคะ อ่า และฉบับที่สี่ฝั่งขวามือเป็นโชยุสั่งดับฉบับคนกระโดดนะคะ อ่า เรามาดูนะ ดับบนนะคะ ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าแปด หกศูนย์ หกสี่ ศูนย์สี่ ศูนย์ เอ้ย หกสอง เนาะ ห้าสี่ ห้าสอง แปดแปด แปดสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่แปด สองหก เจ็ดหก สามแปด และ สามสอง แล้วก็ดับล่างนะคะ ก็จะมี ศูนย์ เจ็ด แปด ห้า ห้า สอง สาม ศูนย์ สี่ เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก ห้า สอง สาม เจ็ด แปด แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม หก เก้า สอง เก้า สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ และ ห้า สี่ นะคะ ก็แคปหน้าจอกันไปนะคะ แล้วขยายดูนะคะ ตัวเลขค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะสำหรับเลขดับ ดับนินจา แล้วก็โชยุสั่งดับฉบับคนกระโดดนะคะ ก็ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ ไม่ต้องกลับนะ ดับตรงๆเท่านั้นนะอ่ะเราก็ลุ้นกันนะคะว่าในทางเลขดับโชยุเนี่ยจะผ่านทั้งสี่ฉบับหรือเปล่านะคะ หรือท่านใดนะคะที่อยากตามหาแนวทางนะ สามารถหาได้ที่หน้าปก อี พี แต่ละ อี พี ได้เลยนะคะ เพราะว่าแอบจะขึ้นชื่อไว้แล้วก็อาจจะเรียงตามนั้นนะคะค่ะสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบเจ็ด ของงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะ แล้ววันนี้ จะลงทางให้ทั้งหมด สอง อี พี นะก็คือ อี พี ที่ สิบเจ็ด นี้และ อี พี ที่ สิบแปด นะก็รอดูกันนะคะ ท่านใดที่ดูแล้วชอบนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ